ครับ สวัสดี FC แฟนช่องบ่าวอีสานพาเฮงครับเนาะเอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทาง ปู่วัดป่าอุดรครับผมเนาะ ปู่สิเน้นให้ตัวใด ได้ยินว่าปู่ฝันได้คักๆเลยพี่น้องเด้อเนาะแล้วก็มื้อที่แอดมินเดินทางไป ปู่แก้ว เนาะที่เพิ่นให้873เนาะเพิ่นโทรมาพอดี เพิ่นไปนั่งขอโชค เลข ผูกข้อตายครับผมเนาะ ได้มาฝากประตอนพ่อแม่พี่น้อง เอาไปรับชมรับฟังน้ำกัน อย่าพลาด คลิปเด็ดๆ ตัวเลขดังๆจากทางช่องหาฝากครับ ปวดตาอุดรฟันมาแล้วพี่น้อง เน้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไปติดตามรับชมรับฟังอย่าพลาดเบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวอีสานพาเฮงครับ ไปรับชมน้ำกันครับ โอ
ปู่ก็จัก้สิอยู่ได้บ่เพิ่นสิมากวน
เออปู่บอกแนวทางไปเลยเพราะว่าเพิ่นกำลังอยากได้พอดีเลยเออ
น่า อืม
เออเดี๋ยวใจเย็นๆ
อืม
<laughs>
ใจอ่อนเดี๋ยวกูพิจารณาแป๊บนึงก่อน
เออ
เออใจเย็น
โอ้ก็คือปูไปขอกับผู้เพิ่นผูกข้อตาย
อืม
โอ้ไปขอเอาครับผม
อยู่อุบลพุ่นน่ะอยู่อุบลพุ่นนี่นี่
อืม
มองวัดที่ว่าคัดผู้ใดไปอยู่ก็อยู่บ่ได้
อืม
นั่นละมันเป็นวัดห้างวัดได้2-3 ปีแล้ว
โอ้เพิ่นไปผูกข้อตายอยู่ไสหั่น
อืม
พระไปผูกคออยู่นั่นกับโยมผู้หนึ่งว่าไป สิโมมาโมหยังนี่ละไปตายอยู่กุฏิหลัง
โอ้พระเพิ่นนั่นผ่านไปเพิ่นได้ไปอยู่หันเพิ่นเลยไปผูกข้อตายอยู่หัน
ผูกคออยู่นั่นเลยยังวะ
โอ้ จังว่า
แต่ว่านี่ตัวนี้ไอ้นี่เด้อพอเลย
อันใดล่ะปู่
ปูที่ย่ำเลยเด้อปูย่ำ เลขล่างนี่40เด้
โอ้
อย่ำเลยตัวนี้
40
วงกลมเลย
โอ้สี่
มันมาเกี่ยวเนื่องครับ
วงแล้วปู่วงแล้วตัวนี้วงแล้วเออ
เออ เออ
คติเดียวกับเดียวตัวเดียวปวดเลยตัวนี้
ครับวงแล้วเอ้อ
โอ เบี้ยวโดด
ที่ว่ามีความมั่นใจอยู่นะ
โอ้คือลาง
อืม
มันเป็นอะไร
40
ครับปู่ก็เน้นที่มือนั่นแหละเด้ก็เขียนลงแล้ว
เออ
ครับเมื่อแต่เมื่อ
ที่นี่
อันเชิญเพิ่นมาน่ะ
เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันอยู่ครับไอ้คุ้มทั้งที่
อุ้ยมาขับรองเท้าไปแล้วไปตามเธอ
มันขึ้นมาบอกตัวเดียวเลยนะ
หาย
อ
พระองค์นั้นื
ม
เออมาขับเธอไปแล้ว
40ตัวเดียวมองกล้องเลยว่าจะว่าโอ้ย
โอ
ครั้บเน้นแล้วเน้นแล้วเออ
บ่มีอีกบ่ก็เลยว่าจังซี่
40 โอ้เอาฟังเลยพี่น้อง
มีอยู่ แต่ว่าให้เอา ผ้าไตรผ้าจีวรใหม่นะขาดเบิดแล้ว เขาขอ
โอ้ปู่เพิ่นอันผูกข้อตายเพิ่นว่า
อยากได้ผ้าไตร
อยากได้ผ้าไตรอยากได้ผ้าจีวร ให้ทำบุญไปหา
แม่นแม่น นั่นละขาดหมดแล้วที่ไปห่มไปบิณฑบาตเดี๋ยวบ่มีผ้าเปลี่ยน
เอาตัวเดียวนี่ติปู่ ตัวเดียวกันนี่บ่
ตัวเดียวปวดๆเลย
ตัวเดียวกันนี่บ่
40นี่นะ
เลขสามตัวดิ
เลขสามตัวปู่ขอแล้วว่า ถ้าติดบ่ติดได้แต่ว่าญาติโยมพิจารณาเบิ่งเด้อหลาย
ครับ
เอาเขียนลง
ครับผม
เอาเขียนประกาศจดได้
ครับ
มันบอกเป็นสองคำเรื่องนับ ปูเลยมายับเอาสองตัวนี่
อืม
มัน851ไหมล่ะ
หืม
851
851
ของเฮา61ของเพิ่น51
บัดที่นี่ ก่อนที่ไป มันเลยบอกว่าสอง มันบอกก่อนที่ไปมันย้ำว่า
เขียนลงใต้กันก็ได้เขียนลงไปกันเลยเขียนลงข้างรอที่ศูนย์
เอาตั้งใจฟังเด้อ ก่อนที่ไปมันบอกว่า เอาบาตรมานำหน่วยนึง เอาที่ให้ทั้งล่างทั้งบนมันล่างที่
เอาบาทมานำหน่วยหนึ่ง
มันว่าที่ให้ทั้งล่างทั้งบน กูก็เลย ถามว่า ให้มันเข้าอีหลีบ่มอม เขา เอาบาตรกับผ้าสบงมาให้คนนี้
อันนั้นเพิ่นขออันตัวเลขย้ำตัวเลขอีกก็นะปู่ สามตัวนั่นน่ะ
สามตัวนี่851
อืม
เดี๋ยวเราไป
เขียนแล้ว
ครับครับ
เอาแถวที่สองมันบอกว่า
เอา
กันได้บาท <coughs> เอาบาทกับบาท ที่ร่วนนี่ล่ะมันได้บอกว่า
อันนั้นกันแสดงว่าเลขถือเพิ่นที่ให้ทำบุญให้แน่จังซี่ตัวนั่นน่ะ
นั่นละเอาฟังแถวสอง
ครับ
แถวสองนี่มันบอก751
อืม
751
ครับ
บานนี้ปูเลยมาขยับเลขหนึ่งสองตัวนี่เอามาเป็นเลขล่างซะ
หืม
751
751บ่ค่ะปู่
นั่นละลูกละ
751กับ851
อืม
51
เอาเลขสองตัวนี่หนึ่งนี่กับหนึ่งตัวใต้นี่เอาลงมาใส่เป็นเลขล่างซะ
751กับ851
เออ
กับบ่ไปหยังหรอกก็บอกซ้ำนี่ล่ะผู้สองหางก็
อืม
40ก็ตรงกันเลยเป๊ะเลย
บนแม่นปูว่านี่จะเอาเลขหนึ่งสองตัวนี่มันเป็นเลขล่างแล้วล่ะ
11เนี่ย อ๋อเขียนลงอีกคู่หนึ่ง11บ่
ที่เด็ดกับที่ศูนย์เนี่ยเอาลงน้ำกันซะ
อื
อืม
อ๋อ
ม
ค่ะมันสิเบิ้ลบ่ค่ะปู่
คันมันเบิ้ลมันก็เบิ้ลหนึ่งหนึ่งแล้วเลขล่าง
อื ม
อืมชัดอยู่
อ๋ออ๋อ
แต่ว่ามันบอกนักบอกหนาเลยมันตีใส่พร้อม
ครับ
แมนปูแมนแมนปู
โอ้ปูแม่นปูแม่น
ผมบ่ตัวดอก
อืม
โอ
เอาผ้าจีวรเอาผ้าสบงจีวรให้ผมเด้อ
้
โอ้คันได้แล้วให้เฮ็ดบุญหา
โอ้ อืม
ให้บุญหาแต่ว่ามันติดต่อ
โอ้
เฮ็ดบุญหา
ก็สิมี FC เพิ่นเฮ็ดนำอยู่ดอกที่ปู่ทั้งเพิ่นเป็นพาตายซ้ำแล้วก็เพิ่นอยากได้จังซี่เนาะ
ละ
ค่ะปู
ก็สิได้อยู่ดอกที่กัน FC เพิ่นถือก็เลยคันแม่นอีหลีก็เลย
โอ
ก็สิมีคนอยากเฮ็ดบุญนำอยู่ดอกที่
้
ก็ออกผ่านทางช่องเพิ่นอยู่แหม
รู้ว่า เพราะว่ามันตรงกันนะ
อืมอืมอืม
แต่ถึงมามันตรงกันเลย ให้มันออก11ไปเลยลัง
11ล่าง
อืม
11ลังเนี่ย
ครับผม
เขียนแล้วปู่
อืม
เนี่ย
อืม
กับที่ศูนย์ยะป่าที่ศูนย์กับที่เอ็ดติด
โอ
ครับ
ไปนั่นเล้ย
อืม
40
ตัวนี้เขาบัดเขียนตัวเดียวกันเขาบัดบ่กลับ
โอ้ยกูจะซื้ออะไรมาอะไรยังว่ามึง
4004นะ
พระเจ้ามีมนต์เมื่อไหร่ครับคนเรา
เขียนเป็นตัวกลับไว้นะบัดเขียน 40คือกันอยู่ ผู้เดียวเนี่ย
ฉันเสียสิออก
อืม
แต่ว่ามูเดี๋ยวปูคนมักที่ศูนย์เนี่ย
ครับผม เอา
นั่นละ
ปูมัก 40
กับบ่แน่บ่นอนดอกปู
ก็ 40เพิ่นก็เน้นให้แต่มืออัน
ต้องวัด
เชิญเพิ่นเข้ามาเนี่ยเนี่ยล่ะปู่ เออ
นั่นละนั่งคราชตัวนั้นเด้อที่ว่าประวัติให้ฟังเด้อ
ฮะ
ค่ะ
นาคราชสองตัวที่ปูสวดอ่ะ
เออ
อยากเอาเรื่องอยู่เด้อ
โอ
อ๋อ
้
อยากเป็นพิษเป็นภัยอยู่
ฮะ
อยากเป็นพิษเป็นภัยอยู่อยากให้เรียกอยู่
เอา
มันอยากให้เลขอยู่
โอ้เพิ่นอยากให้โชคให้
อ๋อ
มัน
แต่
มาน
อยากให้โชคให้ลาภ
ว่าบวงสรวง
เออให้โชคให้ลาภ
แล้ว
ค่ะ
ให้จารย์สมไปบวงสรวงไหมเด้อ
เอาเมื่อวานนี้เราก็เข้ามาได้เราก็มาเพิ่นก็บอกให้เน้น40ตัวเดียวกับปู่นี่เลยได้เหรอเมื่อวานก็เข้ามาหาผม
ว่า
เออพอสมอ่ะ
บอกอาจารย์สมไปเดี๋ยว อันถ้าเลขสามตัวที่เพิ่นให้มานั่น ให้อาจารย์สมไปถามอีกมือมือได้
เพิ่นก็ว่าคือกันเนี่ยกับปู่เพิ่นบ่ให้เว้าดูเด้
บอกมันของใจเพราะว่านาคราชน้อยตัวนี้อาจจะบอกคนจริงนะ
เพิ่นมามื้ออื่นมื้อเฮือพุ่นแล้วกันเพิ่นเข้ามาเพิ่นจังสิให้เพิ่นมาถามอีกทีนึง
นั่นละเดี๋ยวพอที่บอกอาจารย์สมให้ไปซื้อกับนาคราชสองตัวนี้เอาอยู่หมัดเลย
ครับครับ อีกจังมื้อนัดทั้งสองไว้อีกจังมื้อ
อีกประมาณ2 มื้อเอาอายุหมัดเลยอย่าเฝ้าเดินมอมนะ
ครับ
อย่าเฝ้ากระลันตีเพียงแต่ว่าลงไปให้ญาติโยมซะก่อน ปูเกี่ยวกับศาสตร์ไอ้คาถาต่ำๆเอาไว้ ให้ไอ้จารย์สมทองมึงว่าเลขมึงเรียนไปจังไหนมาจังไหนเดี๋ยวกูสิแนะนำจารย์สมไปอีก
ครับอีกสองมื้อบ่
กระทะเลขนิ่งแล้วโยมเลยบ้านี่
เนี่ยละปูโยม
<laughs>
เลขวิ่งแล้วปู
ไอ้ญาติโยมละโยมเลย
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ
24 24
ฮะ
เอานัดมือไว้อีก2 มื้อ
24 25 26เนาะประมาณ26กันสองมื้อบ่
ว่าวันนั้น มาแล้วแต่ครับ
อืม นี่ออกวัน
นี่ที่ดังไว้จะใช้กระต่างเยอะเราชื่อ
อ๋อ
เบิ้งลูกน่ากระลานน้อยจังมัน
โยมหาโยมมาปู
เอา40นี่ก็บ่ต้องซื้อบ่ปู
40น่ะเด้ปู
ดังคักเลยดิ
โอ้ย เอาแม่เอา
เอาแม่
เอา ก็จะรอเนาะปูว่าอย่าเฝ้าซื้อเนาะ
คือว่าจะเป่า
เออ
บ่แม่น
โยมเนี่ยเลยปู
ดังก็ดังเรียกปูเลยอยู่นี่
ศูนย์ ที่เจ็ดนี่เรียนเลย
อันไหนก็ค่ะ
กวนลอตเตอรี่บ่ปู่
ที่ศูนย์กับที่เด็ดนี่เรียนเลย
โอ
โอ้้เอาเน้นล่างนะพี่น้องเด้อ
เต็ง เลยทะลุเพ่งเลยล่ะนั่น
เออ
กวาดเลยพัดสิเนาะปูเนาะ
เพราะว่าปูกับเจียงกันคือมันดูนิ่งเมื่อวานก็ นิ่งนะ
อืม
มันจะไม่อีว่า40แต่นี่เลยเตียงมาอีก
ครับ
โคตรเลยเนี่ย
โดดโดด
เอา
บักลาอันนี้ที่เขาบอกว่าน้ำปูนี่
ครับผม
ไปซื้อลอตเตอรี่ไปเลย51นี่ลูก
ฮะ
กับ751ซื้อลอตเตอรี่เลยนะ
โอ้เรียกผูกข้อตายที่ปู
มันใจอยู่ตัวนี้คือว่าพระคือกันดีเพราะ
ปู
บ่
ปู
กดนะ
ปู ปูฟังผมเว้าผมฝันเมื่อคืนนี่แต่ว่ามันบ่เป็นตาหนาเว้าแต่ว่ามันสิเป็นตาเว้าอยู่บ่
เอาออกมา
ฮะ
เอาออกมา
<laughs>
มันเป็นแค่ความฝันไปซื้อ
เพราะว่าผมว่ากันจังผมฝันเมื่อคืนนี่ มันจะเป็นเลข41เด้
เฮ้อ
ใจน้ำปู
ผมนิมิตฝันเมื่อคืนเนี่ย
เอา
เอาทั้ง40ทั้ง11ตัวเดียวกันเลยนะพี่น้อง
มันสิมาตัวนี้เด้คือกันจังผมฝันเมื่อคืนนี่แหม
โอ
มาขึ้นเลย้นี่บ่เดียวอยู่
เออผู้ฝันเมื่อคืนนี่วันเดียวไว้
ครับว่ากัน
เออ
ให้มาบุก
แต่ว่าคือเพียงว่ากันเน้นแต่40 40เดี๋ยวนี้เด้ผมมานิมิตเมื่อคืนเนี่ย
เอา กันนี่เลยปูกันนี่ดินี่ดิ
ร่วมกันบ่นี่ปู
ขนาดศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันเนี่ยแหละกันว่างกัน
กะจังว่านั่นแหล้วผมจังผมฝันนี่ผมว่า41คักๆเด้เมื่อคืนนี่แต่ว่าบ่เป็นตัวดอกแต่ว่าแห่งเป็นปัญหานะ
อ่า แปลออกมา
แปลออกมา
อืม
แต่ว่าบ่น่าแก้นะว่าแต่ว่าผมเป็นฆราวาสดอกว่าแต่ว่าบ่แม่นเป็นพระแต่ว่าตอนนี้ในมีฝันนี่เป็นฆราวาสอยู่
มา ครับ
แต่ว่าแห่งมันบ่ฝันบ่น่าแก้นะแต่ว่าผมว่านี่41เนี่ยปู่
ฟัน
อืม
บ่ขออนุญาตเล่าความฝัน
แต่ร้านกันยังไง
เนาะ
ว่า41กับ 14ได้บัดนี้
เพราะว่า <laughs> เออ
ถ้าเป็นตัว
เอาเป็นตัวไปรวด
ตัดหัวกันว่างแต่เอาใจ
เอาไปเลยดิ
เออ
เอาอีกตัวหนึ่งของปู่
ครับผมตัวอยู่ในนี้ละย่านพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่นั่น
เออ
เนาะที่เนี่ยก็เห็นอยู่นี่เนาะพี่น้อง
เออนี่ล่ะ 41
เดี๋ยว ไอ้มอม
ฮะ
ฟังซีกี่โมงฟัง
เออ
ไอ้พุ่มบ้านเฮานั่นตอน ปล่อยไปให้มอมนั่นเรียกมันเข้าเลยดิ
แม่น
เขาเราได้มองจะฆ่าเนี่ย
แม้นผมเห็นป้าเขาเพิ่นก็พูดว่าเลขเขาแล้ว
อืม
นั่นละ มันที่ค่อยเสียนะมอง
กับที่สองก็มีเลยได้ล่ะปู่ที่หนึ่งที่สองที่ศูนย์แม่
นั่นละชุดนี้ละ
เออ
ให้ FC เขาได้คือให้มันได้ดังๆเยอะจะ ปูก็บ่มั่นใจปานใดเรียกอยู่ทั้งที่อยู่ ทั้งที่ปูมาอยู่วัดใน แต่ว่าปูบอกชุดนั้นน่ะมันเข้าแล้ว
แม่นชุดที่แรกคือเขาแล้ว แต่ว่าแห่งที่แม่นครูไดทอนละ <coughs> ผมฝันเห็นป้าเขาเนาะ <coughs>
เอา
มีอยู่ได้ล่ะปู่นี่เด้
พี่น้องเนาะ
42 40
อ่า
ฮัลโหล
ไอ้เนี่ยโทรศัพท์เพิ่นว่าโทรศัพท์บ่ดี
ว่างแล้วบอก
ครับผม พิจารณาเอาได้พี่น้องเด้อ
ว่างแล้วว่างสายแล้ว
เนาะอันนี้เป็น
เพิ่นว่าโทรศัพท์เพิ่น
สงสัยมันหมด
เลข
ไม่เบิดแล้ว
เนาะ
เงินหมดดิ
ให้มาล่าสุดเนาะ
ล่าสุดนะคะปู
ปู่แก้วให้มาล่าสุดนั่งขอเอากับเลข ผูกข้อตายครับ
อืม
เนาะ
อืม
อืม
ก็เพิ่นย้ำยังย้ำตัวเดิมนะพี่น้องเด้อ40
ค่ะ
อืม
เนาะแล้วก็อย่าลืม
อืม
11แต่ว่าเด็ดก็นั่นครับ
เด็ด
นี่
ของปู่ป้าดอนฝัน
ครับผม เป็นตัวเลยพี่น้องตีออกมากับนี่อยู่ในนี้ มีโอกาส
ยังมาฝันเมื่อคืนนี่แม่
อืม
ครับผม
อืม
แต่ว่าขันเป็นสามตัวนี่แต่เขาขัดจังลักษณะมาสามตัวนี่ที่เป็นอยู่ โอ้
ปิดใหม่แล้วแล้วมันยก
บ่ท่านได้ว่างโทรมาใหม่
ตามนั้นนะพี่น้องเนาะ
<coughs> ใจได้เวลาไปละ
ครับผม
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เอากันนั่นก็กันได้เวลาแล้วก็เอากดไลค์กดแชร์ทั้งสองนำเด้อ นี่แหละเป็นจังที่ละนี่ก็เลยตัวเลขลงก็เลยเอา
ครับผม
อ่าค่ะ
มีโชคมีหมานสุผู้สุคนเด้อทั้ง FC เอมินเด้อนี่ก็เลย
ค่ะปู
ครับผมเนาะ
วันที่หนึ่งก็ให้จับเงินแสนเงินล้านสุผู้สุคนเด้อ
ครับผม
จังผู้ให้พรไปนี่ล่ะคือจัง หวดที่873นี่ล่ะให้แตกคือผู้กันนั่นล่ะเนาะ
ครับ
แตก
เอาเจริญพร
สาธุสาธุ
สุกๆมันๆครับผม